ถูกประเมินให้ออกทั้งที่คนกระทำความผิดยังปฏิบัติงานได้อยู่ ตลอดสิบปีที่ทำงานมาเนี่ยค่ะเรามีความตั้งใจซื่อตรงการประเมินออกมามันทำให้แบบเสียใจค่ะ มันไม่คุ้มกับความที่เรา ตั้งใจทำงานมาตลอด อยากจะทวงคืนความยุติธรรมค่ะ
ครับ เอ่อวันนี้มาร้องเรียนเรื่องอะไรครับที่ปปชสมุทรสาครครับ
คือวันนี้สืบเนื่องมาจากว่าศาลอุทธรณ์ได้นัดฟังคำพิพากษา คดีเพิกถอนการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม ซึ่งวันนี้ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้น มีคำพิพากษาให้เพิกถอนการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม ก็เลย วันนี้นำคำพิพากษา มายื่นปปช เป็นเพิ่มเติมเอกสารเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดี ใน ส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
พอเปิดเผยเลยครับเรื่องคดีท่านใด ด้วยการใดๆครับ
คือ ที่แจ้งความไว้ก็คือปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารราชการ
ครับ
และ ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ